พ่อบ้านราชาปีศาจห้าสามแปด เฮ้ย เป็นเช่นนี้นี่เอง <laughs> ข้าเห็นด้วยกับเจ้านิกายเหริน ข้าเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันนะ อืม <laughs> ข้าจะกลับไปที่นิกายและส่งยอดฝีมือไปยังนิกายฝึกสัตว์อสูรเพื่อทวงคืนความยุติธรรม ดีขอรับ <laughs> ดูเหมือนว่าในไม่ช้าผลประโยชน์ของนิกายทั้งสามของเราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากขึ้นอีกแล้วสินะ <laughs> เอออืม การจัดการกับศัตรูของหรือจักรวรรดิช่างง่ายดายนัก แต่ปัญหาภายในเทียนหยูเราจะแก้ไขอย่างไรกันดีล่ะ เราจำเป็นต้องมีตัวแทนอีกคนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของนิกายทั้งสามของเราในเทียนหยูนะ เรื่องนี้เจ้าสำนัก เอ่อ ส่วนจะได้เป็นกังวลตัวแทนคนใหม่ของเรานั้นมีอยู่แล้ว เอ๊ะ เจ้า เจ้าหมายถึงตระกูลลั่วกันเหรอ ไม่ได้ ใครบ้างที่ไม่รู้ว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนเจ้าได้พาจั่วฟานหัวหน้าพ่อบ้านของตระกูลลั่วเข้ามาในนิกายโมเซอร์ของเจ้าล่ะ ตอนนี้อาจเป็นตัวแทนของเราแต่แท้จริงแล้วกลับกลายเป็นตัวแทนของเจ้า ส่วนเจี้ยนเฟิงเจ้าช่างใจแคบนะ นิกายโมเชอร์ของเราไม่หรือจะไม่ทำลายผลประโยชน์ของนิกายทั้งสามเพียงเพราะผลประโยชน์แค่เล็กน้อยแน่ อีกอย่างแบบนั้นอาจเกิดความบาดหมางขึ้นกับนิกายใหญ่อย่างนิกายเทียนชิง เทียนชิง ข้าดูเหมือนคนโง่เง่าที่สนใจแค่ผลประโยชน์จนไม่คำนึงถึงสถานการณ์โดยรวมงั้นเหรอ เมื่อก่อน การแบ่งสรรปันส่วนในเทียนหยูคือนิกายเทียนชิงจะได้รับสามสิบส่วน สองนิกายของเราแต่ละคนจะได้รับยี่สิบสี่ส่วนและเทียนหยูจะเก็บอีกสามสิบส่วนเอาไว้เอง แต่จากนี้ไปตระกูลลั่วจะเป็นตัวแทนของเทียนหยูและจะได้ผลประโยชน์เพิ่มอีกสิบส่วนแก่เราในการแบ่งปันเท่าๆกันและเหลือเพียงยี่สิบส่วนสำหรับพวกเขาเอง หากเป็นเช่นนี้ นิกายเทียนชิงจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มเป็นยี่สิบส่วน และทั้งสองนิกายของเราต่างก็ได้รับสามสิบส่วนคิดว่าอย่างไรบ้างล่ะ เรื่องนี้เป็นที่สนใจของทุกคนไม่ว่าใครก็ตาม เอ่อที่ได้รับผิดชอบผลประโยชน์นี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ขอเพียงเขาสามารถแบ่งปันผลประโยชน์ได้อย่างถูกต้องสม่ำเสมอและไม่ขโมยมันก็นับว่าไม่มีปัญหา แน่นอนว่าเป็นเช่นนั้น เออ เอ่อ เพียงแต่ว่าเจ้านิกายเลิ่น เรากำหนดตัวแทนในอนาคตแล้ว แต่สำหรับตระกูล อยู่บนนั้น ควรจะทำอย่างไรกับตัวแทนคนเก่าผู้นี้ดีล่ะ ตระกูลอยู่บนปกครองเทียนหยูมาพันปี มีรากฐานอันลึกซึ้ง หากเราแตะต้อง ใต้หล้าจะโกลาหล ซึ่งไม่ควรเป็นผลดีต่อเรานัก เมื่อพันปีก่อนเทียนหยูก่อตั้งจักรวรรดิขึ้น และร้อยปีมานี้เทียนหยูก็ไม่ได้สงบสุขนัก ภายใน ยังมีการต่อสู้ของเจ็ดตระกูล บ้านเมืองนั้นลุกเป็นไฟ ในตอนนั้นเราได้ทรัพยากรเพียงน้อยนิด ดังนั้นเทียนหยูจะตกอยู่ในความโกลาหลไม่ได้อีกเด็ดขาด เออ เจ้านิกายเซี่ย คนที่เจ้าเลือกผู้นั้น ได้คุมขังตระกูล ยูเหวินและยึดอำนาจทั้งจักรวรรดิเอาไว้เองแล้วใช่หรือไม่ <laughs> เจ้านิกายเหลินกังวลมากเกินไปแล้ว ตอนนี้เขาได้จัดการทุกอย่างแล้วล่ะ อีกอย่างหากตอนนั้นมีปัญหาใดๆก็ยังคงมีคนของนิกายโมเชอร์อยู่ที่นั่นไม่ใช่หรอ เออ เออ เจ้านิกายเซี่ย เจ้าช่างเป็นคนหนุ่มอนาคตไกลเสียจริง เช่นนั้นข้าขอฝากเรื่องนี้เอาไว้กับเจ้าก็แล้วกัน นิกายของข้าจะมีเรื่องอื่นให้ทำ คงต้องไปก่อน ข้าขอลาละ เออ อืม เสี่ยวเย่ ครั้งนี้เจ้าทำตัวอวดดีต่อหน้าเจ้านิกายเหลินนะ แต่ข้าขอเตือนเจ้าเอาไว้ อย่าได้ทำอะไรลับหลัง เพียงเพราะคนของเจ้า เป็น คนรับผิดชอบเทียนหยู หากข้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผลประโยชน์ของสำนัก สวนเทียนของข้าแล้วล่ะก็ หึ แล้วอย่างไรเล่า แล้วใครใช้ให้หน้าที่แบ่งทรัพยากรของเทียนหยูตกเป็นข้ากันเล่า <laughs> ก่อนหน้านี้ตอนที่ข้าจะรับเด็กคนนั้นเข้ามา เจ้าก็เยาะเย้ยข้าโดยบอกว่าข้าพลาดแล้ว ตอนนี้เป็นอย่างไรแล้ว และแม่นางน้อยที่เจ้ารับเข้าสำนัก ช่วงนี้นางเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เห็นว่านางจะลงมือทำสิ่งใดเลยนี่ <laughs> เจ้าอย่าเพิ่งชะล่าใจไป เด็กที่เจ้ารับมาไม่ใช่คนธรรมดา ระวังจะเป็นการชักฉุดเข้าบ้าน แล้วเจ้าจะต้องเสียใจ มีเพียงคนที่ไร้ความสามารถเท่านั้นที่จะไม่อันตราย ข้าชอบความอันตรายของเด็กคนนี้ แต่ไม่ว่าเขาจะอันตรายเพียงใด เขาก็ไม่อาจหลุดพ้นจากการควบคุมของข้าได้หรอก <laughs> จักรพรรดิขึ้นครองบัลลังก์แล้วทุกคนคำนับ ขอพระองค์ทรงอายุยืนหมื่นปี หมื่นหมื่นปี ครั้งนี้ที่ข้าหลุดพ้นอันตรายมาปกป้องยุทธภพเทียนหยูได้นั้น คงต้องขอบคุณพ่อบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเทียนหยูอย่างจั่วฟาน ที่ใช้กองกำลังของตระกูลลั่วสังหารศัตรูอย่างองอาจขับไล่คนป่าเถื่อนออกไปและช่วยราชวงศ์เอาไว้ วันนี้ข้าต้องการตบรางวัล ส่วนจั่วฟานและคนของตระกูลลั่วทั้งหมดก้าวมาข้างหน้า ส่วนจั่วฟานและคนของตระกูลลั่วทั้งหมดรับราชโองการ อืม เฮ้อ ก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าเมื่อเด็กคนนั้นจากไปทั้งตระกูลจะระลึกระส่าย หากวางแผนดีๆข้าอาจได้อำนาจจักรพรรดิคืนมา นึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะรวบรวมอัจฉริยะทั้งสามของเทียนหยูไว้กับตัวเช่นนี้ ข้าวางแผนบ้าอะไรไม่ได้เลย พี่น้องข้าต่อไปนี้ข้าจะเดินบนเส้นทางไหนดี จบแล้วนะครับสำหรับตอน ห้าสามแปด อาจผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ